สวัสดีชาว EDC วันนี้มีไฟฉายตัวแรงมาแนะนำนะครับ อาจจะไม่แรงที่สุดในโลกหรอก แต่ว่าผมมองว่ามันแรงเพียงพอที่จะใช้งาน ทั่วไปนะครับ แล้วก็แรงสำหรับแบบใช้งานในพื้นที่ที่เราต้องการแสงสว่างมากๆนะครับ ที่สำคัญคือราคาไม่แพง ราคาไม่แพงนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นรุ่นอะไร Convoy M21B ไฟฉายตัวแรงนะครับ กึ่งๆ จะเรียกว่าเป็นไฟฉาย tactical ไหมก็ได้นะผมว่าเห็นไหม ตัวโคมมันมีแบบ มีเดือยสำหรับการกระแทกด้วยนะครับ แล้วก็ขนาดจับเนี่ยกำลังแบบ พอดีมือเลยนะ ใช้สำหรับแบบป้องกันตัวหรือใช้ทุบกระจกทุบอะไรต่างๆได้นะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากการประมูลนะครับ ราคาอาจจะแตกต่างกันไปนะ ถ้าเพื่อนๆไปซื้อมือหนึ่งเนี่ย ซึ่งมือหนึ่งเนี่ยราคาก็น่าจะอยู่ราวๆราคาอยู่ประมาณ 800 กว่าบาทนะครับ ในราคามือหนึ่งรับประกัน 1 ปี แล้วก็ร้านที่ผมจะแนะนำเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ซึ่งราคานี้หลายๆท่านอาจจะซื้อได้ถูกกว่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ร้านที่ไว้ใจได้ มีการรับประกันมีการ service ส่งจริง รับซ่อมรับอะไรด้วยเนี่ยหายากนะครับ ซึ่งร้านนี้ที่ผมจะแนะนำคือมีครบทุกอย่างนะครับ การันตีเลยว่า ถ้าไม่ตรงปกอย่างนี้ผมบอกเนี่ยมาด่าผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวไฟฉายกัน ตัวนี้เป็น Convoy M21B ซึ่งผมเคยซื้อไว้ เมื่อ น่าจะปี 2 ปี น่าจะ 2 ปีขึ้นแหละที่แล้วเนาะแล้วก็เคยรีวิวไว้คร่าวๆแล้ว แต่ตอนนั้นยัง เขาเรียกอะไรล่ะ ซื้อมาก็มีเหตุจำเป็นต้องขายไปก่อนนะครับ เนื่องจากมีเหตุต้องใช้เงินเนาะตัวนี้ก็มีโอกาสได้ประมูลซื้อมาใหม่นะครับ เลยเอามารีวิวแบบเต็มๆแบบดีๆไว้ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ตัวนี้วัสดุจะเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะ ใช้คำว่าอย่างดี ในราคาไม่ถึงพันคุณดูซะก่อน งานเนียนๆนะ นี่ขนาดผมได้ตัวที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ทางร้านจะบอกว่าเป็นตัวที่มีตำหนิ ก็คืออาจจะมีริ้วรอยมีอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ผมไม่ซีเรียสนะ ผมซื้อมาใช้งาน นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นโคมนะครับ แล้วก็จะมีเดือยตรงนี้สำหรับใช้ในกึ่งๆ tactical นะครับ ตัวนี้จะมีคีบสำหรับระบายความร้อนนะครับ ด้ามจับก็จะมี ทำร่องมากันลื่นนะครับ ท้ายด้ามก็จะประมาณนี้ นี่ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ในกล่องไม่มีอะไรเลย มีแค่ตัวไฟฉายกับสายคล้องนะครับที่ให้มา แค่นี้เลยจริงๆนะครับ ตัวแบตเตอรี่หรือถ่านเนี่ยต้องไปซื้อเพิ่มนะครับนี่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ ครับ ใช้แบตเตอรี่ 21700 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ แสงตัวนี้จะเป็นแสงแบบ แสงพุ่งนะครับ ตัวนี้ M21B หลอดจะเป็น SST40 นะครับ แล้วก็สเปครายละเอียดเดี๋ยวผมลงไว้ในใต้คลิปเนาะ แสงสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ 2,300 ลูเมนนะครับ มีโหมด 12 โหมด มีโหมดป้องกันอุณหภูมิความร้อนด้วย ไม่ให้เกิน 55 องศาเนาะ มีวงจรป้องกันการสลับขั้วนะครับ อย่างเราใส่แบตเตอรี่ไปผิดขั้วเนี่ย มันก็อาจจะไม่ติด แล้วก็ตัดการทำงานได้ แต่แนะนำให้ใส่ถูกแล้วกันเนาะ โอเค นะครับ ประมาณนี้สเปคคร่าวๆเลยง่ายๆจำง่ายๆ มี 12 กรุ๊ปโหมด แสง 2,300 ลูเมนเป็นแสงพุ่งนะครับ ถ้าภาษาบ้านๆเราไปใช้งานก็คือเอาไฟฉายแผงแสงพุ่งเนี่ยไปใช้งาน ส่วนตัวที่คู่กันที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นตัวนี้ Convoy S21A จะเป็นแสงพุ่งกว้างนะครับ เน้นใช้ระยะใกล้หรือระยะที่ตามองเห็นนะครับ แต่มันก็ถือว่าไกลอยู่นะ ใช้งานจริงเนี่ย มันจะแสงออกกว้างๆนะครับ กินพื้นที่กว้าง ส่วนตัวนี้แสงพุ่งใช้ระยะไกลได้ 2 ระยะไกลได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค เวลาจะใช้งานนะครับ ถอดท้ายด้ามก่อนเลย ท้ายด้ามหมุนออกได้เลยนะครับ ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาปกตินี่แหละ ตามเกี่ยววงจรประมาณนี้นะครับ วงจรเขางานโคตรดีนะครับ ผมแนะนำเลยนะ Convoy เนี่ย ท่านใดที่หาไฟฉายไปใช้งานแบบไม่ได้เน้นแบรนด์ไม่ได้เน้นอะไรมากมายเนี่ย นี่ก็รับประกัน 1 ปีนะ แล้วซึ่งมันใช้ทนมากนะ ไม่เชื่อไปถามสมาชิกในกลุ่มได้เลย ใครที่เล่นไฟฉายนี่จะรู้กันว่าแบรนด์เนี่ยงานดีใช้ทนราคาถูกนะครับ ซึ่งแบรนด์อื่นๆมีไหมที่คุณภาพดีราคาถูกหรืออะไรเงี้ยก็มีนะครับ แต่ว่าแบรนด์ที่ผมมองว่าอะไรเยอะหาที่ซ่อมง่ายหาร้านขายง่ายเนี่ยก็จะเป็น Convoy นะครับ อันดับหนึ่งนะคล้ายๆกับมีดถ้าเป็นมีดคนมันถามว่าพี่ครับพี่ครับซื้อมีดเล่มแรกซื้อยี่ห้อไหนดี ผมก็จะแนะนำเป็นแลนกันโซ่ไซเลนโมคุณไปเลือกเอาเลยนะครับคุณภาพเยี่ยมแน่นอนนะครับ ส่วนไฟฉายก็จะเป็น Convoy นี่แหละที่จะแนะนำนะครับโอเค ส่วนแบรนด์อื่นมีไหมมี เดี๋ยวถ้าได้มาผมจะมารีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งเนาะโอเคนะครับ แบตเตอรี่ใช้ 21700 นะครับ นี่ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ศรัทธาอะไรไปหาซื้อเอาได้เลยนะครับ ส่วนร้านที่ผมจะแนะนำมีหลายยี่ห้อให้เลือกซื้อแล้วแต่ท่านชอบเลยนะครับตัวนี้ผมได้มาเป็นจำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรนะ แต่ว่าถามพ่อค้าแล้วเขาบอกว่าเป็นยี่ห้อที่ความจุเต็มตัวนี้ความจุประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์นะที่ผมได้มาแล้วราคาถูกนะครับ ผมก็เลยซื้อมาใช้งานนะครับ ยี่ห้ออื่นก็มีนะ ถ้าแนะนำก็จะเป็นเว็บเซลนะครับเว็บเซลก็ใช้ดีครับเวลาจะใช้งานสังเกตตัวนี้จะเป็นขั้วบวกด้านล่างเป็นขั้วลบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกล้องไม่โฟกัสนะ นี่ขั้วลบ อันนี้ขั้วบวกครับ มันจะมีบอกที่แบตเตอรี่อยู่แล้วแหละ นี่เห็นไหมขั้วบวกขั้วลบ ตัวนี้จะเป็นแบบหัวแบนนะครับ จะมีหัวแบนหัวนูน ส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้กับตัวนี้จะเป็นหัวแบนนะครับเวลาจะใช้งานก็เอาขั้วบวกลงไปได้เลยด้านล่างนะครับ นี่อันนี้เป็นหัวไฟฉายนะ ใส่ขั้วบวกนี่ครับขั้วบวกใส่เข้าไปได้เลยปึ๊บขั้วลบก็จะอยู่ท้ายด้ามนะครับแล้วหมุนเกลียวปิด หมุนปิดได้เลย ตัวนี้จะมียาง O-ring ด้วยนะ นี่สำหรับกันน้ำนะครับ กันน้ำก็กันฝนได้กันตกน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าจะเอาไปใช้ดำน้ำแบบยิงปลาไปมุดอะไรต่างๆเนี่ยไม่แนะนำนะครับ อาจจะเกิดการเสียหายต่อไฟฉายได้นะครับ ประกันอาจจะขาดได้เนาะ ใช้งานแค่ทั่วๆไปแบบเราใช้ตากฝนตากอะไรเนี่ยมันสบายอยู่แล้วครับส่องตากฝนตากอะไรอย่างสมมติพี่ๆที่เป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นยามนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เวลาจะเปิดใช้งานกดท้ายด้ามให้มันดังแป๊กหนึ่งที นี่ เดี๋ยวแสงส่องกลางคืนเนี่ยผมจะลงไว้ท้ายคลิปนะ เพื่อนๆก็ ลองเข้าไปรอดูท้ายคลิปได้นะครับผมลงไปท้ายคลิป แสงจะออกพุ่งนะ พุ่งมีกว้างนิดหน่อยนะครับ มีกว้างนิดหน่อย ระยะไกลระดับแบบ10 เมตร 15 เมตรเนี่ยถึงแน่นอนนะครับ แต่ตาเราน่าจะมองเห็นแค่ ประมาณสัก 10-15 เมตรนั่นแหละที่กำลังชัดเนาะแต่ว่าส่องไกลกว่านั้นแน่นอนนะครับส่องไกลแน่นอน แล้วก็เวลาจะเปลี่ยนโหมดนะครับ ตัวนี้จำโหมดสุดท้ายด้วยนะ กดเบาๆนะครับ ไม่ต้องกดให้มันดังแป๊กกดเบาๆลงไปนิดนึง นี่ครับเปลี่ยนโหมด ก็จะมี 12 โหมดอย่างที่ผมบอกเนาะ รายละเอียดเดี๋ยวผมลงใต้คลิปอีกทีนึงนะครับ โหมด low โหมดต่ำ โหมดกลาง โหมดสูง โหมดเทอร์โบนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็โหมดไฟ tactical โหมดกระพริบฉุกเฉิน โหมดขอความช่วยเหลือ ต่างๆ อันนี้โหมดต่ำสุดนะ ประมาณนี้เองนะครับ นี่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ประมาณสักโหมด 3 นี่แหละกำลังดีเนาะส่องทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเจออะไรที่แบบ เฮ้ย เราสงสัยแบบระยะไกลปุ๊บ เปิดโหมดสูงสุดโหมดเทอร์โบแม่งเลยครับ อันนี้สว่างตาแตกเลยนะเห็นไหมครับ โคตรสว่างนะครับ เนี่ยดูกล้องเลย นี่ครับ เอาเรื่องนะครับ อันนี้ก็โหมด tactical นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ที่แบบ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออะไรต่างๆนะครับ หรือยามก็สามารถใช้โหมดนี้ในการแบบ ใช้งานได้นะครับ ในงานประจำวันเนาะ นี่โหมดขอความช่วยเหลือ ส่วนใหญ่ผมใช้โหมด 3 นะ นี่แล้วก็ปิดก็กดลงไปให้มันดังแป๊กนะครับ เปิดใช้งานก็ประมาณนี้ นี่นะครับ จำโหมดสุดท้ายอันนี้ดีมากเลยนะ อันนี้ผมชอบมากเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ข้อดีของตัวนี้คือมันจับถนัดมือนะครับ เนี่ย พอดีมือเลยนะ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยอย่างไปเดินทางไกลๆเนี่ยผมจะพกตัวนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยมันใช้ทุบกระจกได้ ตรงนี้ใช้ tactical ใช้อะไรได้ แล้วก็แบตอึด แบต 21700 5,000 มิลลิแอมที่ผมใช้เนาะ ก็คือถ้าใช้โหมดกลางๆ อย่างที่ผมใช้ปกติเนี่ย 4-5 ชั่วโมงเนี่ยไม่ขาดแน่นอนใช้ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าใช้โหมดสูงก็ลดหลั่นกันไปนะครับ แล้วแต่เราใช้เนาะ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งคือมันมีครีบระบายความร้อนนะครับ เวลาเปิดโหมดแรง นานๆเนี่ยประมาณ 10-20 นาทีเนี่ยเราคงไม่เปิดเป็นชั่วโมงหรอกเนาะ มันจะไม่ร้อนมากเท่ากับพวก ตัวรุ่นที่ไม่มีขี้ระบายความร้อนและหัวเล็กแบบนี้นะครับนี่อันนี้ใช้แบตแบบเดียวกันนะแล้วก็หลอดแบบเดียวกันความสว่างเท่ากันนะครับ 2,300 ลูเมน แต่ตัวนี้ถ้าใช้โหมดสูงสุดนานๆเนี่ยจะร้อนกว่านะครับร้อนตรงปลายๆนะแต่ไม่ร้อนมากจนมือไหม้อะไรขนาดนั้นนะร้อนในที่นี้ของผมคืออุ่นๆนะครับอุ่นๆแต่อันเนี้ยแทบไม่รู้สึกเลยนะครับอุ่นนิดหน่อยนะครับอุ่นนิดหน่อย อันนี้คือข้อดีนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงมากนะครับก็จะแนะนำสำหรับ เหมาะสำหรับ ใครที่ชอบไฟฉายแนวกึ่งๆ tactical หน่อย กึ่งๆ tactical หน่อยแล้วก็ อยากได้ที่มันแบบขนาดพอดีมือ ใช้งานได้ยาวนานนะครับอะไรประมาณนี้เหมาะกับเจ้าหน้าที่เลยแหละเจ้าหน้าที่ หรือพี่ยามต่างๆนะครับหรือแม้แต่ผมเองเนี่ยผมชอบแนวอุปกรณ์ tactical อยู่แล้วเนาะผมก็จัดแม่งเลยนะครับใช้กับกระเป๋าแต่กระเป๋าอาจจะต้องใบใหญ่นิดนึงนะครับเพื่อพกตัวนี้ ส่วนน้ำหนักก็กำลังดีนะครับไม่ถือว่าหนักมากนะครับไม่ถือว่าหนักมากนะครับผมมองว่าอะไรที่มันมีน้ำหนักนิดนึงแบบเนี้ย นิดนึงนะไม่ได้เยอะมากเวลาแบบเราใช้ทุบใช้อะไรมันจะมี ประสิทธิภาพมากกว่านะครับประสิทธิภาพมากกว่านะครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวแสงดูกันท้ายคลิปนะครับ ส่วน สุดท้ายนี้ขอฝาก บทความไว้บทหนึ่งนะครับพกไว้ได้ใช้แน่นอนนะครับคำพูดนี้ผม คิดว่ามันเหมาะกับเราที่เป็นชาว EDC อยู่แล้วนะครับพกไว้ได้ใช้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นมีดคีมไฟฉาย หรืออุปกรณ์อื่นๆ power bank อะไรต่างๆเนี่ยถ้าสมมติเราคิดว่าเฮ้ยเรามีโอกาสได้ใช้พกเลยครับถ้าไม่หนักเกินไป เพราะมันจะช่วย เราไม่มากก็น้อยในยามฉุกเฉินจริงๆนะครับผมเจอมากับตัวแล้วเนาะโอเคประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยเดี๋ยวมีอะไรดีๆมาแนะนำกันอีกนะครับ ผมลืมบอกตัวนี้ไม่มี <coughs> มันจะไม่มีที่ชาร์จในตัวนะก็คือต้องถอดแบตเตอรี่เพื่อเอามาชาร์จข้างนอกนะครับส่วนรางชาร์จข้างนอกก็จะแนะนำเป็นพวก คล้ายๆแบบนี้ นะครับข้อดีคือ มันเป็น power bank ในตัวได้ แบบรางเดียวก็มีนะแบบรางเดียวก็มีเดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่ครับแบบรางเดียวก็มีนี่เวลาผมออกไปข้างนอกก็จะพกตัวนี้นี่อันนี้เรื่องจริงเลยนะ ตัวนี้1ตัวพร้อมแบตในตัวแล้วก็แบตสำรอง1ก้อน1 2 1700นั่นแหละแล้วก็ไอตัวเล็กตัวนี้นะครับนี่สามารถได้ทั้งชาร์จได้ทั้งจ่ายไฟเป็น power bank เลย นะครับส่วนยี่ห้อก็ลองไปเลือกเอาดูนะครับส่วนผมใช้เป็น2ยี่ห้อนี้ที่ว่าดี มันก็มียี่ห้ออื่นๆอีกเยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสจะเอามารีวิวเนาะ นะครับเป็น power bank ได้เป็นรางชาร์จได้อันนี้ก็ ข้อพิจารณาคืออาจจะพกหลายอย่างเกะกะหน่อยแต่ข้อดีคือมันเป็น power bank ได้นี่แหละยามฉุกเฉินแล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ได้เนาะ โอเคประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวมีอะไรแนะนำ มีอะไรดีๆมาแนะนำกันอีกรอบนะครับสวัสดีครับผม